โอเค หลังจากเราเพิ่มสินค้าแล้วก็รับเข้าสต็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการคีย์ขายได้เลยนะครับ มาที่นั่งโต๊ะหรือการขายก็ได้นะครับ โอเค เราจะทำการเลือกโต๊ะเลือกโซนที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นโต๊ะ9นะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ ผมจะคีย์ขายแก๊สเลสทั้งหมดประมาณ 3 ชิ้นนะฮะชำระเงิน โอเค เท่ากับว่าเราจะขายไปแล้ว 3 ชิ้นเนาะ ทีเนี้ยต้องดูรายงานเกี่ยวกับต้นทุนกำไรนะครับ เราจะมาดูที่หลังร้านรายงานนะครับ เลือกที่รายงานผู้บริหารนะครับ เลือกที่รายงานต้นทุนกำไร กดแสดงรายงานครับ ก็จะปรากฏแบบนี้เลยครับ แก๊สเลสจำนวน 3 นะครับที่ขายได้ การขายทั้งหมด 300 นะครับ ราคาทุน 240 บาท กำไรทั้งหมด 60 บาท คิดเป็น 20% ครับผม